สวัสดีครับทุกคน ไร่ใจดีเกษตรอินทรีย์ 100% ครับ วันนี้ผมตื่นแต่เช้านะครับเป็นวันหยุดแต่ว่าเห็นบางอย่างนะผมก็ไม่สามารถที่จะหยุดพักผ่อนได้นะครับ ผมต้องการที่จะเอาไปทำเป็นอาหารทุเรียนเดี๋ยวทุกคนดูนะครับว่าเป็นอะไร นี่ครับทุกคนที่ข้างทางนะครับทางเทศบาลเข้ามาลอกผักตบชวาออกมากองไว้ ทีนี้ผมเห็นแล้วก็คือน่าจะเอาไปทำปุ๋ยหมักได้เป็นอย่างดีเลยก็เลยว่าจะเอา ขึ้นรถนะครับไปทำปุ๋ยหมักไว้เป็นอาหารให้ทุเรียนแล้วก็พืชผัก ในสวนในไร่ที่ปลูกไว้นะครับซึ่งผักตบชวานี่มีคุณค่าอย่างมหาศาลเลยทีเดียว ทุกคนอาจจะมองว่าเป็น เศษสวะข้างทางเศษสวะในคลองนะครับแต่ว่าผมมองเป็น คุณค่าหรือเป็นทองเลยทีเดียวทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บขึ้นรถกันดีกว่า ครับทุกคนหลังจากที่ทางเทศบาล ได้ทำการกู้ผักตบชวานะครับก็จะมากองไว้อย่างนี้แล้วก็ตาม ข้างทางตลอดแนวซึ่งถ้าประเมินน้ำหนักน่าจะอยู่ ผมว่าน่าจะ เกือบ10 ตันน่าจะได้นะครับ มีฟากนู้นแล้วก็ ยาวไปตลอดแนวฝั่งทางซ้ายด้วยนะครับก็เดี๋ยวแต่ละวันผมจะผ่านมาแล้วก็เก็บไปนะครับ เสียดายของครับทุกคนตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นเต็มรถแล้วเดี๋ยวเราไปที่ไร่กันเลยครับทุกคนตอนนี้ผมเอาผักตบชวามาลงไว้ที่ไร่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักทีนี้ผมจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่จะทำเป็นกองปุ๋ยหมัก นั่นคือส่วนที่จะเป็นปุ๋ยสำหรับเป็นหัวเชื้อเพื่อนำไปผสมกับ ดินปลูกไร่ใจดีส่วนที่1นะครับส่วนที่2ก็คือ ผมจะนำมาอบ ตามโคกทุเรียนเลยนะครับก็คือตาม บริเวณรอบโคกที่ยกขึ้นปลูกทุเรียนเพื่อให้เขาย่อยสลายไปโดยธรรมชาติ แต่ผมจะมีใส่อะไรลงไปบ้างเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เพราะว่าการทำแบบนี้ผมต้องการที่จะ สร้างอาหารไว้ให้กับทุเรียนในอนาคตนะครับ คือตอนนี้ทุเรียนเนี่ยเขายังต้นแค่นี้อยู่รากเขายังมาประมาณสักคืบหนึ่งนะฮะรากออกมาประมาณเกือบคืบหนึ่ง ทีนี้ผมจะเอาผักตบชวาเนี่ยมาล้อมไว้นะฮะล้อมจน รอบโคนทุเรียนก็คือโคกอ่ะพูดง่ายๆว่าโคกดีกว่า รอบโคกตรงนี้แต่จะเปิดช่องตรงนี้ไว้นะครับประมาณสัก30 เซน เพราะว่าป้องกันเวลาผักตบชวาเนี่ย ระหว่างเขาย่อยสลายเขาจะปล่อยแก๊สออกมานะครับจะมีปัญหากับทุเรียนเพราะว่าการสร้างอาหาร ตรงนี้เป็นการสร้างไว้เพื่ออนาคตเวลาทุเรียนเขาเจริญเติบโตขึ้นแล้วรากเขา ยื่นไป นะครับ พอถึงจุดที่ผักตบชวามีการย่อยสลายแล้วแล้วก็เป็น อาหารเนี่ยเขาก็สามารถดูดกินได้เลยเพราะว่าเขาเย็นตัวแล้วมีการย่อยเรียบร้อยแล้วนะครับจะไม่กระทบกับทุเรียนนะฮะนี่คือการสร้างอาหารล่วงหน้าไว้ให้ทุเรียนเดี๋ยวเรามาดูว่า ผม ทำยังไงแล้วก็เติมอะไรลงไปบ้างนะครับเอาส่วนที่หนึ่งก่อนก็คือการ สร้างอาหาร บริเวณโดยรอบต้นทุเรียนก่อนนะครับมีวิธีการยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการเอาผักตบชวามาล้อมรอบบริเวณ โคกที่ปลูกทุเรียนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็เอามูลสัตว์วันนี้ผมมีขี้วัวแห้งนะครับ ก็เอาขี้วัวแห้งเนี่ยโรยเพื่อสร้าง กระบวนการย่อยสลายช่วยกัน แล้วก็เติมธาตุอาหารให้กับต้นทุเรียนในอนาคตด้วยนะครับในขี้วัวก็จะมีจุลินทรีย์อยู่เหมือนกันนะครับ ที่จะช่วยในการย่อยสลายหลังจากนั้นผมก็จะใช้ เป็นน้ำหมัก เชื้อจาวปลวกกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง2ตัวนะครับ ผสมในน้ำแล้วก็ราดรอบบริเวณ นะครับราดใส่กองวัสดุเพื่อ ควบคุมตัวเชื้อจาวปลวกเนี่ยก็จะช่วยควบคุมเชื้อราที่ไม่ดี ในดินแล้วก็เป็นการสร้าง แหล่งที่อยู่นะครับให้กับเชื้อจาวปลวกให้เขาขยายอยู่ในนี้ เพื่อที่จะเป็นตัวช่วยทุเรียนในเรื่องของการป้องกัน โรคต่างๆนะครับในส่วนของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเองนะครับ เขาก็จะมีส่วนช่วยในการ กำจัดแก๊สในช่วงที่มีการย่อยสลายก็จะเกิดแก๊สขึ้นมาแก๊สไข่เน่านะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขาก็จะช่วยย่อยแก๊สเหล่านี้เพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับทุเรียน นะครับ ซึ่งปกติเนี่ย ในการปลูกทุเรียนหลายต้นเนี่ย เราจะใช้บัวแบบที่ผมใช้เมื่อกี้ แล้วก็เดินลาดรถไปทุกต้นคงจะไม่ทันการนะครับคงจะเหนื่อยเพราะฉะนั้น แนะนำว่าให้ใช้ ผสมในถังพ่นยาแล้วก็เดินฉีดพ่นเอาแต่นี้คือผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ นี่คือวิธีการสร้างอาหารให้กับทุเรียน อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่มีผักตบชวานะครับเราก็สามารถที่จะหา เศษวัชพืชในสวนในไร่นะครับ เท่าที่เห็นตัดมานะครับเศษหญ้าต่างๆตัดมาแล้วก็มา คลุมไว้จะเป็นเศษใบไม้กิ่งไม้แห้งได้หมดนะครับเอามาคลุมไว้ แล้วก็ราดรดด้วย สิ่งที่ผมทำให้ดูคือ มูลสัตว์เชื้อเจ้าปลวก แล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ บางคนอาจจะมีคำถามว่า แล้วเชื้อไตรโคเดอร์มาใส่ไปด้วยได้ไหมขอแนะนำอย่างนี้นะครับว่า ให้ผักตบชวาหรือวัชพืชเนี่ยมีการย่อยสลายให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเอาเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยมาฉีดพ่นรอบๆเพราะว่าเชื้อไตรโคเดอร์มาถ้าเรามาใส่พร้อมช่วง ที่มีการหมักย่อยเศษวัชพืชเศษผักเนี่ย มันจะเกิดความร้อนทีนี้เชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยเขาก็จะ อยู่ไม่ได้นะครับก็จะตายไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับเราค่อยไปใส่ตอนที่ กองวัสดุเนี่ยมีการย่อยสลายเป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้วจะดี จะมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกองปุ๋ยหมักอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมจะนำไปใช้ ในการผสมดินถุงดินปลูกนะครับหรือเราจะนำไปใช้สำหรับเป็นปุ๋ย รองก้นหลุมหรือว่าปุ๋ยใส่ต้นไม้นะครับนี่คืออีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูครับครับทุกคนวัตถุดิบที่ใช้ในการทำ กองปุ๋ยหมักสำหรับทำหัวเชื้อปุ๋ยนะครับหัวเชื้อปุ๋ยหมักเพื่อที่จะนำไปผสมดินปลูกหรือเราจะไปรองก้นหลุมหรือเป็นปุ๋ย ใส่ต้นไม้ต่างๆได้นะครับผมก็จะมีรำนะครับ รำนี่ผมก็เป็นรำหยาบนะครับเพราะว่าโรงสีตามบ้านนอกเนี่ยจะมีแต่รำหยาบแต่ว่าก็จะมีรำละเอียดปนอยู่นะครับ ขี้วัว แล้วก็แกลบดิบครับ เราจะใช้เป็นขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ผมมีขี้วัวก็เลยใช้ตัวนี้แล้วก็ ส่วนน้ำหมักก็จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำหมักเจ้าปลวกนะครับ ตัวที่จะช่วยย่อยสลายแล้วก็เป็นเชื้อในการควบคุมโรคพืชนะครับ กำจัดเชื้อราต่างๆที่ไม่ดีในดินนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันว่าทำยังไงบ้างนะครับ ครับทุกคน ตามที่ดูนะครับ ผมจะเริ่มต้นจากเอาแกลบลงข้างล่าง เหตุผลก็คือว่าแกลบเนี่ยมีการย่อยสลายช้ากว่าผักตบชวานะครับ เพราะนั้นผมจะเอาแกลบลงก่อนแล้วก็ตามด้วยผักตบชวาเพราะว่า ผักตบชวาที่เอามาเนี่ยเขายังมีความสดอยู่นะครับยังมีน้ำอยู่ในนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงระหว่างที่เกิดการย่อยสลายเนี่ย ผักตบชวาเขาก็จะปล่อย น้ำออกมานะครับก็จะมีความชุ่มชื้นหล่อเลี้ยงลงไปที่แกลบ แล้วก็ผมก็โรยลำลงไปนะครับเพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์เจ้าปลวกแล้วก็จุลินทรีย์ทั้งหลายเขาได้กินนะครับ แล้วก็ตามด้วยขี้วัวนะครับ ตามด้วยขี้วัวหลังจากนั้นก็จะลดด้วยน้ำหมัก เจ้าปลวก กับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกันแล้วก็โรด ราดรอบบริเวณให้ชุ่มนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาผ้าใบคลุมไว้หมักไว้อย่างนี้จนกว่าเขาจะย่อยสลายนะครับ ก็ใช้เวลากี่วันก็ช่างเราก็ถือว่าเป็นการ ได้วัตถุดิบได้ปุ๋ยมาแบบฟรีๆนะครับแล้วก็สะสมทำไว้อย่างนี้เพื่อเป็นปุ๋ย ใช้สำหรับในไร่ในสวนได้นะครับไม่ต้องไปซื้อหา โอเคครับทุกคนเสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งกองนะครับสำหรับ การทำปุ๋ยหมักเพื่อ นำไปใช้ในการผสมดินปลูกแล้วก็ทำเป็นหัวเชื้อปุ๋ยนะครับใช้ ทั่วไป นะครับที่เหลือเราผมก็ค่อยทยอยไปนะครับ ก็เหนื่อยไปด้วยพูดไปด้วยนะครับเสียงอาจจะไม่ smooth เราก็คลุมไว้อย่างนี้นะครับ เป็นไงครับทุกคน ถ้าเราไม่มีผักตบชวาเราก็สามารถที่จะพลิกแพลงเอาพืช วัชพืชเศษพืชอะไรต่างๆได้นะครับได้ทั้งหมดเป็นประโยชน์หมดนะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้นำไปแล้วก็เราจะ สร้างเกษตรอินทรีย์ไปด้วยกันนะครับทุกคนอย่างผมเนี่ยผมถือ ปณิธานแล้วว่าผมจะใช้เกษตรอินทรีย์มาเป็นตัวนำร่องไม่ใช้สารเคมีนะครับ โอเคครับทุกคนทำได้เราทำได้ครับสวัสดีครับ